ปัจจุบันนี้มีหลายสถานที่ที่ได้ปลูกต้นไม้ไว้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ ภายในมหาวิทยาลัยต่างๆ ก็มีการปลูกต้นไม้หลากหลายพันธุ์เอาไว้เช่นกัน เพื่อเป็นการอนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์ไม้ไว้ศึกษา อย่างไรก็ตามพันธุ์ไม้เหล่านี้มีอยู่กระจัดกระจายทั่วไป ด้วยเหตุนี้เอง ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จึงได้จัดตั้งโครงการสวนรุกขชาติวนเกษตร เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้น ในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ และเพื่อเป็นการรวบรวมพันธุ์ไม้ต่างๆไว้ในที่เดียวกัน
สวนรุกขชาติวนเกษตรนะฮะใน ที่นี้นะครับก็เป็นการ ใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าไม้นะครับ ที่อยู่ในสถานีวิจัยซึ่งมี จำนวนชนิดเนี่ยมากกว่า 144 ชนิดนะฮะซึ่งในพื้นที่สวนรุกขชาตินี้เราใช้ ใน 144 ชนิดนี่อยู่ใน พื้นที่ขนาด 723 ไร่นะครับ ส่วน พื้นที่สวนรุกขชาตินี้เราใช้พื้นที่ประมาณ 11 ไร่นะฮะ ก็จะมีต้นไม้ หลายชนิดนะฮะกว่า70 ชนิดที่เป็นไม้ยืนต้นแล้วก็มีการปลูกพืชทนร่มนะฮะเสริมแทรกขึ้นไป เพื่อทำให้เกิด มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นแล้วก็พืชทนร่มเหล่านั้นเนี่ยเราก็แบ่งออกเป็นประเภทต่างๆตามประโยชน์ของการใช้สอย
สำหรับพื้นที่ปลูกพืชเสริม โซนที่ 1 จะเป็นพื้นที่ปลูกไม้มีค่าเสริมในป่าเพื่อทดแทนป่าที่เสื่อมโทรมลง หรือที่เรียกว่า enrichment planting ได้แก่ไม้ยางนา ไม้มะค่าโมง และไม้ประเภทตรึงไนโตรเจนต่างๆ เช่น กระถินอินโดนีเซีย แคฝรั่ง ทองหลาง และมะขามเทศ โซนที่ 2 จะทำการปลูกไม้ผลและพืชที่กินได้ หรือเรียกรวมกันว่าป่ากินได้ ไม้ผลได้แก่กาแฟ มังคุด ลองกอง เงาะ ส่วนพืชป่าได้แก่ชะมวง มะไฟ ผักหวาน บุก ผักกูด โซนที่ 3 ปลูกป่าใช้สอย เป็นพื้นที่ปลูกพืชที่นำมาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ เครื่องนุ่งห่ม เครื่องจักสาน เช่นไผ่ หวาย ปอสา หญ้าลิเภา เชือกกล้วย ป่านศรนารายณ์ โซนที่ 4 เป็นพื้นที่ป่ารักษาโรค ซึ่งจะรวบรวมพืชสมุนไพรต่างๆ เช่นชุมเห็ดเทศ ขี้เหล็ก เปล้าน้อย ตะไคร้หอม โหระพา โซนที่ 5 เป็นป่าสวยงาม ปลูกพืชและไม้ประดับต่างๆ ที่ให้ความสวยงาม เช่น ไม้หอมอย่างพิกุล บุญนาค ลำดวน พืชประดับเช่นจันกระเพาะ กล้วยไม้ต่างๆ และปาล์ม
วัตถุประสงค์ของการจัดสร้าง สวนรุกขชาติวนเกษตรแห่งนี้ก็คือประการที่1ก็คือการรวบรวมพันไม้หลายๆชนิดนะมาไว้ในพื้นที่เดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพันไม้ที่เสริมให้เกิดคุณค่าทางเศรษฐกิจสามารถขึ้นได้ในที่ทนร่มนะฮะแล้วก็ประการ ที่2ก็คือว่าในเรื่องของการ ใช้ประโยชน์ป่าไม้ในรูปแบบของวนเกษตรในรูปของแบบ ลักษณะของป่าชุมชนนะฮะ มีรูปแบบประการใดนะก็จะ ทำการ สื่อไว้ในสวนรุกขชาติแห่งนี้นะครับส่วน วัตถุประสงค์อื่นๆนั้นก็ได้แก่เรื่องของการเป็นแหล่งที่ศึกษาทางด้านธรรมชาตินะฮะศึกษาทางด้านชีววิทยา เกี่ยวกับทางด้านพฤกษศาสตร์นะโดยการให้ นักนิสิตนักศึกษานักเรียนและก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาศึกษา ในลักษณะของพันไม้การขึ้นอยู่ร่วมกันของพันไม้นะฮะการ ดำรงชีพของ พืชพันธุ์พืชต่างๆนะมีความเกื้อกูลกันอย่างไรนะครับก็เป็น สวนรุกขชาติแห่งนี้ก็จะเป็นการรวบรวมนะความรู้ต่างๆจัดทำออกเป็นสื่อเป็นการ สอนทาง โดยใช้ห้องเรียนนะทางธรรมชาตินะเป็นสื่อทางธรรมชาติเรียกว่าคนที่เข้ามาศึกษาในสวนรุกขชาติแห่งนี้ถ้าเดินตามเส้นทางต่างๆนะจะพบสื่อแล้วก็จะเข้าใจถึงเรื่องของนิเวศวิทยาป่าไม้จะเข้าใจถึงเรื่องของการทางด้านการจัดหมวดหมู่ของพันธุ์พืชนะการจำแนกประเภทต่างๆของลักษณะของพันธุ์พืชลำต้นมีลักษณะอย่างไรใบมีลักษณะอย่างไรนะงั้นประโยชน์ของสวนรุกขชาตินี้ก็จะก่อให้เกิดขึ้นทางด้านการศึกษานิเวศวิทยานะแล้วก็นอกจากนี้ก็อาจจะใช้ประโยชน์ในเรื่องของการ จัดกิจกรรมกลุ่มนะเช่นการ เดินป่านะจัดเป็นกลุ่มเป็น walk rally นะฮะซึ่งในพื้นที่10 กว่าไร่นี้นะก็สามารถที่จะขยายไปสู่พื้นที่ส่วนอื่นๆของสถานีวิจัยแห่งนี้ได้นะครับก็ประโยชน์นั้นก็จะมีหลายประเภทนะฮะก็อาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาธรรมชาติแล้วก็ยังเป็นเรื่องของการ อาจจะนำมาใช้ในเรื่องการฝึกอบรมก็ได้นะฮะการฝึกอบรมซึ่งเส้นทางของสวนรุกขชาตินี้ก็จะนำไปสู่พื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นโซนที่ ฝึกอบรมนะซึ่งจะมีอาคารถ่ายทอดเทคโนโลยีวนเกษตรนะฮะซึ่ง ประชาชนทั่วไปหน่วยงานต่างๆสามารถจะมาใช้ประโยชน์สถานที่แห่งนี้ในการจัดประชุมสัมมนาต่างๆซึ่งเป็นบรรยากาศของในสภาพที่เป็นธรรมชาตินะฮะ สำหรับประโยชน์ของสวนรุกขชาติแห่งนี้ ในแง่ของ การเป็นสถานที่วิจัยนะครับ นักวิจัย ของ หน่วยสถาบันการศึกษาต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็สามารถจะใช้สถานที่ของสวนรุกขชาติแห่งนี้เนี่ยในการวางแปลงทดลอง นะครับปลูกทดลองพันธุ์พืช นะที่ ให้ผลทางเศรษฐกิจ แล้วก็สามารถจะขึ้นได้ในสภาพร่มเงานะครับ ซึ่งพื้นที่ เราก็มีแปลงทดลองที่เราได้วางไปแล้วนะฮะอยู่ 20 แปลงทั้งหมด 20 แปลงนะครับ ก็ ยังมีพื้นที่อีกหลายส่วนนะที่ยังไม่ได้วางแปลงทดลอง แล้วก็ปลูกพันธุ์ พืชทนร่มไปแล้วเนี่ย รวมประมาณ 70 กว่าชนิดนะฮะงั้นในพืชที่เราปลูกไปเนี่ยต่อไปเราจะมีการสร้างระบบน้ำนะฮะเพื่อที่จะให้พันธุ์พืชเหล่านั้นมีการเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง เป็นแหล่งขยายพันธุ์ นะฮะสำหรับพันธุ์พืชชนิดที่หายากนะเพื่อการส่งเสริมต่อไปด้วยนะครับงั้น สถานที่แห่งนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ในเชิงของว่าเป็นแหล่ง วิจัยสำหรับนักวิจัยที่จะมาค้นคว้า นะพืชชนิดต่างๆ เพื่อการขยายพันธุ์พืชชนิดต่างๆ ให้เกิดผลทางเศรษฐกิจต่อไปครับ
ท่านผู้ชมที่สนใจอยากเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติ หรือจะเดินชมสวนป่า ตามเส้นทางชมสวนที่ออกแบบตามหลักวิชาภูมิสถาปัตย์เช่นนี้ สามารถติดต่อได้ที่สถานีวิจัยวนเกษตรตราด สถาบันวิจัยและพัฒนา แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์